เรื่องที่ 3 วันนี้วันอะไร อ่านตามครูนะครับ คุณครูใจดี ให้นักเรียนดูปฏิทินในห้องเรียน และถามนักเรียนว่านะครับก็คุณครูก็ถามว่า ปฏิทินบอกให้เรารู้เรื่องอะไรบ้างคะ อุสาตอบว่า วัน เดือน ปี ค่ะ ดาราก็ตอบว่า วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ค่ะ วิชาตอบ วันที่ครับ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3เปิดหน้าต่อไปนะครับ คุณครูก็ถามต่อว่า แล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไรคะ อารีตอบว่า วันศุกร์ที่ 23 ค่ะ คุณครูก็ถามต่อว่า เดือนอะไรคะ อุสาตอบว่า เดือนพฤษภาคมค่ะ คุณครูก็ตอบว่า เก่งมากค่ะ นักเรียน สังเกตดูที่ปฏิทินสิคะ ว่าแต่ละเดือนมีจำนวนวันเท่ากันไหม ดารานะครับตอบว่า ไม่เท่ากันค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคม มี 31 วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยยน มี 30 วัน วิชาพูดว่า คุณพ่อบอกว่า เดือนกุมภาพันธ์มี 28 วัน และจะมี 29 วัน ทุกๆ 4 ปีค่ะ คุณครูพูดว่า ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนสังเกตดูที่ปฏิทินอีกครั้งสิคะ ว่ามีอะไรอีกบ้าง วิชาตอบว่า มีปีครับ ปีนี้ พ.ศ. 2557 ครับ อุษาตอบ ถ้าเช่นนั้น วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 ใช่ไหมคะ คุณครูตอบ ใช่แล้วค่ะ ดูหน้าต่อไปนะครับ ดาราถามคุณครูว่า คุณครูขา แล้วที่เขียนว่า ขึ้น8ค่ำเดือน6คืออะไรคะ คุณครูตอบว่า เป็นการนับเวลาแบบไทยค่ะ วันอังคารที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 หรืออ่านอีกแบบว่า พุทธศักราช 2557 นั้น เป็นการนับวันเวลาแบบที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เป็นการนับเวลาแบบสุริยคติ คือนับโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก ซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันทั่วไป ส่วนการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก เรียกว่าแบบจันทรคติ คือข้างขึ้น ข้างแรม เป็นการนับวันเวลาแบบไทย เช่น ขึ้น8ค่ำเดือน6 เปิดหน้าต่อไปนะครับ ดาราพูดว่า ในวันนี้คือวันขึ้น8ค่ำเดือน6 เป็นการนับเวลาแบบจันทรคติ ส่วนวันอังคารที่6 เดือนพฤษภาคม เป็นการนับเวลาแบบสุริยคติ คุณครูพูดว่า เก่งมากค่ะ อารีถาม พระพุทธรูปในปฏิทินนี่หมายถึงวันพระใช่ไหมคะ คุณครูตอบ ถูกแล้วค่ะ ปฏิทินบอกอะไรอีกคะ วิชาตอบ บอกวันหยุดครับ เช่น 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 หรือพุทธศักราช 2557 เป็นวันวิสาขบูชา คุณครูตอบว่า ถูกต้องค่ะ แสดงว่านักเรียนดูปฏิทินเป็นแล้ว ปฏิทินบอกให้รู้วัน เดือน ปี แล้วปฏิทินยังบอกถึงวันสำคัญต่างๆด้วย ทั้งตามระบบสุริยคติและจันทรคติ นอกจากนี้ใช้เตือนความจำและบันทึกกำหนดนัดหมายต่างๆด้วย มาดูกิจกรรมชวนคิดชวนทำ ข้อ 1 ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปชื่อวันใน1สัปดาห์ เดือนใน1ปี ครูเขียนชื่อวัน และชื่อเดือนบนกระดาน และให้นักเรียนคัดลงสมุด 2. ให้นักเรียนหาวัน เดือน ปีเกิดของตนเองในปฏิทิน แล้วเขียนลงในบัตรคำ 3. ให้นักเรียนร่วมกันศึกษาปฏิทินว่าบอกอะไรกับนักเรียนบ้าง และมีประโยชน์อย่างไร